สอนเปิดฟีเจอร์ลับล็อกอัลบั้มบนมือถือซัมซุงซ่อนรูปหรือวิดีโอที่สำคัญของเรา ดูคลิปให้จบนะ เราจะใช้เป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป Gallery ขึ้นมา จากนั้นก็กดที่ขีด
จาก
สาม ขีดด้านล่างแล้วก็เข้าเมนูการตั้งค่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเจอกับเมนูเกี่ยวกับ
กด ก็จะ
Gallery กดเข้าไปได้เลย เข้ามาแล้วเนี่ยในหน้านี้เนี่ยสำคัญมาก ให้เราใช้นิ้วของเราในการกดย้ำๆตรงที่เป็นตัวเลขเวอร์ชันเนี่ยกดไปเรื่อยๆเลยแบบนี้ จนมันขึ้นเป็นข้อความด้านล่างเหมือนเราแบบนี้
จน
จะขึ้นว่า
จะ
Gallery Lab เนี่ยได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว จากนั้นก็ย้อนกลับมาแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอกับเมนูที่ชื่อว่า
จาก ก็จะ
Gallery Lab จากนั้นเนี่ยก็กดเข้ามาได้เลย
จาก
เข้ามาแล้วก็จะเจอเลยมันจะมีสวิตช์ที่ชื่อว่า Private Album ตัวนี้ ให้เพื่อนๆทำการกดเปิดนะ แล้วก็ทำการปิดแอป อันนี้สำคัญมากเพื่อนๆจะต้องปิดแอปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยกดกลับเข้ามาใหม่ เข้ามาที่แอป Gallery เหมือนเดิม จากนั้นก็กดที่ขีดสามขีดด้านล่าง ก็จะเจอกับเมนูที่ชื่อว่า Private Album ตัวนี้ที่เป็นรูปกุญแจนะเมื่อกดเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำการสแกนลายนิ้วมือหรือใส่รหัส
น่ะ
ส่วนวิธีการเอารูปเข้าไปเนี่ยก็แค่กดเลือกรูปที่เราต้องการ หรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้นะ จากนั้นทำการกดที่จุด สาม จุดด้านล่างแล้วก็เลือก move to private album รูปของเราเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็เข้าไปอยู่ใน private album ของเรานั่นเอง ส่วนวิธีการเข้าไปดูเนี่ยก็กดที่ขีด สาม ขีดแล้วก็กดที่ private album สแกนลายนิ้วมือก็เข้าถึงรูปของเราแล้ว คอมเมนต์กันมาให้หน่อยนะว่ารุ่นไหนทำได้บ้าง